วันนั้นนะครับผมแช่ด่างทับทิมตรงนี้นะครับ แล้วก็คลีนอ่างล้างทำความสะอาดในไลท์ด้วยนะเซตน้ำไปสองวันแล้วนะย้ายปลาจากตรงนี้ทั้งหมดเลยเอามาไว้นี่ อันนี้เป็นตัวเมียนะ อันนี้ที่อยู่กับสายกัดอะ
อืม
กักโรคผ่านละ
โอเค
แล้วนี่ก็ลูกปลาที่ผมบอกมันน็อกน้ำอะหายนะครับ
ร่าเริงปกติหมด
อ่าใช่ แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งลูกปลาอีกชุดหนึ่ง
อืม
ก็เลี้ยงแบบระบบน้ำหยด แล้วคราวนี้อ่างผมแช่ด่างทับทิมหมดเลยเห็นไหม
อืม
ใส่แบบม่วงเข้มเลยนะเนี่ยครับ แล้วก็สวิงเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นไรหรอกแต่ว่าแช่ไหนๆก็อันนี้ก็แช่ไปเลยอ่ะ
อืม
หนึ่งคืนนะครับ ค่อยมาล้าง clean พรุ่งนี้ผมอาจจะ clean ตอนไลฟ์สดเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวรออันนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้จะเดินทางพรุ่งนี้
อ๋ออันนี้วันจันทร์จะเดินทาง
อ่ากักโรคผ่านละ จะได้ clean ทีเดียวเลยสี่อ่าง
อ๋อก็เดี๋ยวพอพรุ่งนี้อันนี้ไปเราจะได้แช่ด่างทับทิมแล้วก็คลีนพร้อมกันทั้งหมด
อ่า ถูกต้องผมป้องกันไม่ได้เป็นไรแต่ว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้
มันมีความจำเป็นไหมคะว่าพอปลาออกแล้วจำเป็นจะต้องคลีนอ่างด้วยด่างทับทิม
จำเป็นอันนี้คือปลาที่นำเข้ามา
อันนี้ลูกปลาเกิดในบ้านเราเนี่ยก็เห็นพี่เจฟแช่ด่างทับทิมไง
ใช่ ไหนๆทำแล้วไงทำความสะอาดแบบทีเดียวไปเลยอ่ะแช่ไว้ดีกว่า
อืม
ก็คือป้องกันไว้ดีกว่า
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคลีนทีเดียวเลย แล้วก็เซตน้ำเติมน้ำทิ้งไว้
อืม
ไม่มีปลาไม่เป็นไร ฉุกเฉินถ้ามีปลาออกลูก หรือว่ามีตัวไหนกัดกันมีอะไรเราแยกมาไว้ตรงนี้ได้ ผมจะหยุดเอาปลาใหม่เข้าบ้านแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างอันตราย ตอนนี้ไม่ไม่เอาปลาใหม่เข้าบ้านเลยนะครับหยุดเลย
ทำปลาเที่ยวที่มีในบ้านไปก่อนเลย
ถูกต้องใช่
โอเค